ยืนนะเจมครึ่งครั้ง
ดูมาเลิกอ้า
เออเอา ลุก
มันจะร้องทำไมวะ
กูบอกครึ่งครั้งมึงลงทำไมอ่ะเอาไหม
แล้ว อะไรครึ่งหนึ่งก็ลือลง
เอาไหมครึ่งครั้ง
เออ
ครึ่งหนึ่งครึ่งครั้ง
มันไม่ถูกต้องมันไม่ถูกต้อง
กำมัด
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ครึ่งครั้ง
ไม่กำแล้ว
ต้องไอ้ติดพื้นนะมึงเตะเตะซ้อนนะ
ลุก
ลุกแปะเหรอ
<laughs> ลุก
เออ
โอ้ยวิธีตูด
เออ
เออ
กินอะไรเนาะ
โอ้ยกินอะไรไหมนี่
ไม่ไม่อย่างนี้แหละพวกสายเหลืองมันต้องติดแน่นๆ
โน่นโน่นหมูบุมยืนให้กำลังใจอยู่นะ เทน
เพื่อดี
เทน
จะวุฒิจ๋า
เทนมีอะไรจะคุยอะนี่จ่าถ่ายแล้วเนี่ย
จะวุฒิรู้ไหมทำไมผมพูดกับหมูผมอย่างนั้น
บ้าเอารองเท้าใส่ได้ไหม
ทำไมอ่ะ ทำไม
จังเกิล
จะวุฒิไม่รู้หรอก
ไหนอะ
เอา
เห็นว่า
ไอ้ฟินเอาจังเกิลมา
เห็นว่ามีอะไรอยู่อ่ะคุยคุยอ่ะ
เออใส่ได้ไหมใส่ดูดิ
ผมมีอะไรจะบอกจ่า
เจ็บ
เขาแจก
อ่ะมีอะไรจะบอก
เขาแจก
ว่าผมไม่ได้เป็นเกย์
<laughs>
ไปเอาไปถึง ตีเก้าเลย เบอร์เลย ไปถึง
นั่นแหละ
ตีเก้าเลย เอากูเอาเบอร์ไป
ผมอยู่ในห้องแอร์กู
อ่า เขาเจ๊กูเลยอะ ฮะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เขาเจ๊กูเลย
เออ
ดีเลย
หายไปตั้งหลายปี
<laughs> หายไปเป็นชาติ
โอ้
ครับหมูบุมเป็นไง
ไม่หรอกจ่า
ถึงไหนแล้วพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงไหนแล้ว ฮะ
ผมไม่ได้เป็นเกย์ครับจ่า
<laughs> ตกลงเป็นไม่เป็นเทน
ไม่เป็นครับไม่เป็น
เอาสารภาพมานี่เขาถามจ่ามาเยอะมึงไปอ่านคอมเมนต์ยัง
อ่านแล้วจ่าผมไปดูแล้ว
เออ
ผมก็เลยว่าแย่แล้วอย่างนี้
ดูกับใคร ไปดูกับใคร
ดูคนเดียวครับดูคนเดียว
ดูหมูบุ้มมามัน
ดูคนเดียว
<laughs> เออ แล้วสรุปแล้ว
เป็นเกย์อะ
ผมไม่เป็นเกย์หรอกจ่า
เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็นทหารอะไรจะเป็นเกย์จ่า
นี่นี่นี่ กับไอ้ตีนี่เอาไหมล่ะ
ไม่เอาอย่างนี้
นี่ขาวๆนี่หน้า เอาไหม
ผมชอบผู้หญิงครับจ่าผมไม่ชอบผู้ชาย
นี่ที่กับหมูบูมอ่ะ
อันนั้นก็ก็ล้อเล่นเขาแก้กำกำใช่ไหมจ่า
อ๋อเขาเขาล้อเล่นเหรอ
เพื่อสร้างรอยยิ้ม
เหรอ
เพื่อคนไทยใช่ไหม
เออแต่ถ้าได้ก็ดีใช่ไหม
เพราะเราคืออยู่สยามเมืองยิ้ม
แต่ถ้าได้ก็ดีใช่ไหม
ไม่ไม่จ้ะไม่ดีหรอกจ้า
เอาไหม เอาจริงๆถามจริงเอาไหม
ไม่ดีไม่ดีไม่เอาไม่เอาจ้ะ ไม่เอาหรอกค่ะ
ฮะ เอาไหมเอาไหม
ไม่ไม่จ้ะ
เดี๋ยวจ่าคุยให้นี่
ไม่เอาหรอกจ้ะไม่เอาเลยจ้ะไม่เอา ไอ้ตีกินมะละกอบอกอีกแล้วตี
สักกันจะทุกคนไหม
สุกก็ช่างมันไม่เป็นไร
มันไม่ไหม้หรือว่านะ
เราจะกินปลาดูหรอ
มะนาวสวนเรา
เราไม่ใช่กินเกยนะ
อืม
เพราะว่าเราเกยเราเลี้ยงเยอะ
อืม นี่ทอดปลาไม่เอานี่เลยเอานี่ปิดปิดปลาไว้นี่
มันจะสุกแล้วเกยอ่ะ
อืม
หายใจไม่เป็นไรหายใจหายนี่ น่าจะหายได้
ได้แล้วจ้ะ
ให้มันให้มันเอ็นั่น ตัวปลาไว้เลยไง
เกยเราไม่เยอะไม่ต้องกลัวผมสร้างความไว้แล้ว
กลับเลย
ไปตายไปรอบรองไป
กลับเลย
ไม่ติดหรอก ตำส้มตำนะครับ เอาขึ้นเลยเปล่า เดี๋ยวผัดผัดหมี่ต่อเลย
นักเที่ยวลาย
ตำพริกก่อนครับ
ตำเป๊ะๆไอ้พวกนี้เรียนก่อนนะ
คู่จิ้นแห่งปีครับนี่ครับ
เอาบุญกับมือนี่เอาบุญ
จิ้นแห่งปี
วันนี้ทำอะไรครับจ่าทำอะไรกินนี่
เอาบุญบ้านเอฟ
เห็นไหม กินเถอะ กินเก็บ ดูกระปุกปลาร้าครับ
อะไร
ถูเร่งเกิน
อะเดือย
กินหอมนะจ่านะ
แม่ง ปลาคอดิ
พี่ตั้ง
เอาปลาเข็งใส่ดู ปลาเข็งไหม
หมูมีไม่ได้ปลาโอ้นี่ดิ
ปลาตอง นั่นปลาตอง
เตะ
เออนั่นแหละ
ปลากี้เดิด
ปลาตอง
ไอ้ตีกลับมานี่กูว่าหมดพอดีปลาร้ากูเนี่ยกูต้องเอาไปซ่อนแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวก็ปลุก เข้าไว้ในห้องเก็บ ไม่ให้กิน
พูดเหมือนน้องจ่าก็ไม่ได้แล้วนะ
โอ้มีเหรอขวดก็ไหม
ไม่ใช่ขวดโค้กของจ่าแชมป์นะขวด
เอานึกว่าขวดโค้กกันนั้นเลย
เนื้อมีน่าจะตั้งแต่สองแล้ว
ไม่มี
ไม่มีอะไรนะ
เบาผัดกำลังผัดหมี่ครับข้างหลังเนาะ กำลังผัดหมี่ครับ
ขวดยามาฮ่าก็มี
ว่าแต่ว่าไม่โห่จบโมกนะ
น่า
ดู
เจ็บกว่า
เร่งเร่งแล้ว
ไม่ทุกวันนี้ มัน professional กว่าเดิมนะแต่ก่อนมันไม่พูดไม่จาอ่ะ
ทุกวันนี้ไม่กลัวใครแล้ว
วินบอกแล้วผมไม่เร่งอ่ะว่ะเร่งผมเร่งเร่งว่ะเลย
แล้วแล้วจ่าไม่ทำเครื่องเหรอ
ไม่ต้องแล้วเอาแต่นั้นน้ำปลาใส่อย่างเดียว
รถดีเหรอ
เออใส่รสดีพอ
เอามันเทียบเท่ากูแล้วนี่หว่าโอ้ ยินดีด้วยยินดีด้วยเออยินดีด้วยจับมือด้วย
อะไรจะทิ้ง
เออเจี๊ยบเลย ทำไมต้องเช็ดบานวะ
ไม่ได้เลย จะติดมือโม
ฮะ เลาะเลาะ บอกว่าเนี่ยตีตีตีบ้านตีตู้เย็นหน้าบ้านเรา
ได้ครับ
อะไร
รถอะไร
รสดี
ใส่แต่รสดีก็พอรสดีน้ำปลาพอแล้วเบา
เออเปลี่ยนสไตล์ใส่น้ำตาลนิดนึง
นี่หมูโจกำลังตำเครื่องอยาก ตำส้มตำตำเครื่องกันนะครับ
น้ำตาลอยู่ไหน
เทพมึงทำไม่จากกินเป็นไหมแบบนี้
สบายอยู่แล้วจ้า สบายอยู่แล้ว
แบบนี้
ทำเป็น
เราจะตัดด้วยน้ำน้ำตาล
ไม่หรอก
ไป
ผมไม่ผมจะสนใจเลยตอนนี้
ไอ้ตีกลับมาแล้วเลยไม่สนใจผมผมเลย
เฮ้ยทีมโชว์ของจริงเลยเลยไอ้บ้านี่ เอ้เขายึดบ้านอย่างเดียวเลย
หมูตั้งไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
หนาวโม
หมดแล้วใช่
ฮึ
เวนไปไหน เวน เวนก็ไม่ใช่อยู่ที่นี่อ่ะก็อยู่ที่ป้อมเนาะ
ไม่ว่าเวลาทำงานบอกว่าจำหน่ายเข้าเวรครับว่า
ไปแล้วจ้า
กินข้าวกันเลยเลาะเลาะ
เร็วไม่เร็ว
ไม่ได้ไม่ได้
เวนกินข้าวก่อน
ไปไหน
เดินไปนั่งหน้าครับ
ไม่เดินไปหลังอ่ะ
มาแล้วเดินไปข้างหลังจริงโม
ไม่จุมังมู
อะไร โอ้โหเทียนนี่
เดี๋ยวดินั่งเฉยๆขวางทางกล้องอยู่
ผมนั่งต้องนั่งถอย มันจะเป็นของเกมหมูตัวเอง
แต่รสดี
ใส่แล้วจ้าใส่หมดแล้ว
น้ำปลา
ใส่หมดแล้ว
เฮ้ยไม่มีเสียงเลยมาเอ้ย
นึ่งข้าวเหนียวด้วยนะครับ
มึงไม่มีวันตายมึงนั่งลง
พอดีวันนี้ถูกหวยนะครับเลยเลี้ยงข้าวน้องหน่อย
มาทางนี้
สาธุขอให้จริง สาธุขอให้ถูกจริงอ่ะ วันนี้วันที่ หนึ่ง มีนา
รสชาติดีหนูจ้ะ
ตอนบ่ายรุ่นหวยต่อ
รสชาติดีหนู ถึงไม่มีกลิ่นก็
อะไร
ก็ก็
โจมากลับเข่าด้วยโจ กลับเข่าด้วย
นี่เป็นไง
มันสุกแล้วมั้ง
อ๋อครับครับ
ข้าวข้าวเหนียวเหรอเดี๋ยวเราให้
สุกได้ ดูน้ำด้วยน้ำแห้งหรือเปล่าไม่รู้
ไม่เองไม่เองผมตักน้ำเติมไปแล้ว
โจบางน้ำกันแล้วนะ
ไม่เองไม่ เองไหม
โอ้โหหยุด
ฮะยังเป็นเม็ดอยู่ป่ะ
ตั้งเสียงเนี่ย
กลับรถนะ
เฮ้ยเรายังไงกัน
ไม่นานนะ
อีกโดนครับพี่
โอ้จ่ายเลยดิ
อีกนานอีกนาน
ไฟมันสะไฟมันอ่อน
เออ
เปลี่ยนกระตั้งไหม
ไม่ไม่ทันแล้ว
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนั่นแหละ
เราไปกินไหนนี่ตรงนี้เหรอ
ไปกินที่เกาหลีซาน
ไปทำไมเรานั่งนั่งไม่ได้หรอกจ้า
มันต้องนั่งข้างกัน
จะไม่ยอมใจทอดสุดเลย
ทำไมอ่ะถ้าถ่ายทอดสดแล้วทำไม
วางแผนไว้แล้วพวกเราคนบูม
ว่า จะแก้ข่าวตอนจ่าถ่ายทอดสดใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวตาไปตัดอีกอ่าไม่ได้ไม่ได้
ฮะ <laughs> เวลาจ่าถ่ายทอดสดก็เอาเวลาที่ไม่มีเองอยู่นะ
ผมก็ผมมีใจสืบไม่ใจมาสืบก่อน
เจ็บเนาะ
ดูกับข้าววันนี้ครับมาเทนแนะนำแนะนำกับข้าว
ตำตำต
เอาถือกล้องด้วย
เออ
ำ
ชี้เดียวกับข้าวแนะนำ
ไอ้ไอ้นี่ก็ยากเลยนะปัด
ตำตำตำแต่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 
ปัดวุ้นเส้น แล้วก็เอ่อ
เอาเด้อ
ปลาต้มทอด
เออ
กับไก่
เออเอา
นี่ข้าวเหนียว
อันนี้เก็บหมูเก็บหมู
ดูกล้องมั่งเลยกล้องไปซูมมั่งเลย
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียว
เก็บหมูครับเก็บหมู
อืม
นี่ข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียว
โปรโมทข้าวเหนียวนี่ กลงกลงอะไรกลงอะไรกลง
อ่าโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ
อันนี้ส้มตำ ปลาร้า อันนี้อะไรนี่จ๊ะผม
อะไรไม่รู้เฮ้ยอย่าอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้นั้นไม่ต้องไป
จำไม่ได้เลย
present ให้
โอ้เนี่ยพรีเซนต์นะ
เราเราไม่ได้ค่าโฆษณา งั้นงั้นอ่ะกินกิน
เอากิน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 
ไปช้อนกับพี่ ไม่ไม่มีบาร์พี่
อร่อยไหม
อืม
ไม่ไม่ตามจ่าเจตจ้ะ
โอ้ย
นิสัย
อยู่กล้องมาแล้ว
อร่อยไหมดี โอ้กินปลาร้าแล้วมึงกินปลาร้าหมูแล้วหมู
ไปนั่งนู่น
มากล้อง
ไม่หมูอีซ้าย
เออ
โอ้
เออ
เออไม่รู้เลย
หมูนี่จะแกล้งผมอีกเลยดิไอ้ห่ามึงมาทำไม
แกล้งอะไรเรา
แกล้งอะไรอีกโอ้เขากินข้าว
มุม วันนี้เราจะมากิน อันนี้คือ เก็บหมูสัง
ก็กินปลาร้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินไอ้นู้
ฮะ
มึงไอ้ดีปลาร้าไหม เอออ้ำแต่ว่าทำการอะไรรวมรวมรวมตักกับกูดังกินมึง
อืม
ยอดอาหารตำคุง
อันนี้คือวุ้นเส้น
ไม่มีช้อนกลางอยู่ป่ะ เองก็ไม่กินข้าวเหนียว
น้ำปลาร้าเลย ผมกินข้าวเนี่ยในหมูเมื่อกี้แต่ว่าผมจะกินอย่างนี้
เราไม่แบ่ง
กินกับหมูนี่เลยนี่
เคาะหัวไอ้เทียน
กินกับกิน
ไอ้บ้าเนี่ยเดี๋ยว
ผมกินข้าวแล้วเมื่อกี้
มีข้าวเหนียว
ได้ยังไง
ส่งมาแล้ว
ได้แล้วเห็นแล้วขอบคุณมาก เห็นมาแล้วห้าสิบกว่าแต่ว่าไม่ได้เปิดทีไม่ว่างเปิดที
อันนี้
ไอ้ลกไปไหนเนี่ยลก
ข้าวเหนียวร้อน
สามร้อยกว่ารูป
ไอ้ลกไอ้ลก
สามร้อยกว่ารูป
ข้าวเหนียวร้อนนี้ห้าสิบบาท
ไอ้ลกไอ้ลก
สุดยอดเลย
ถ้ามันเย็นแล้ว ร้อยหนึ่ง
ภารกิจแต่จิตใหม่ครับ
ฟิล์มไปไหนวะ
เฮ็ดเองก็ได้นี่
ไม่อยู่
เจ้า
จำเร็ว
ไปไหนไม่รู้
ระดับ
มันติดขาป่ะ
เอากินเขาก้อนห้วย โอ้ เปล่าไม่เฮ็ดย่ามเขากินเขา พุ่งหลังพันนี่บ่วะ
เออ
ได้อยู่นะ
พุ่งหลังจะพันเนาะ
อย่าเลยจ้า
มีนี่อย่าดูว่าไม่มีอะไรนะรสชาติโอ้
ก็ไม่มีอะไรจริง
ดูว่าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร
นั่งรถ
อย่ามาเลยครับ
ออกคนท้อง
ขนาดแกงเลนยัง
ยืดนะ
ยังยังไม่มีอะไรเลย
มีปลาเออยืด
ไปไหนไปไหนตอนปลาร้าไปไหนแล้ว
ตี
อืมเออ
หมดแล้วจ้ะฮะ
หมดแล้ว
โอ้โห
ขอนั่นขออันขอพี่ยัดเรากินให้
สุดยอด
เมดแบน
อันนี้ไม่ใช่ไอ้ตีครับน้องชายมัน
นายนายนายแน่มากเลย
ก็บ่กล้ากอกไหล
น้องชายเป็นอาหารใหม่
พี่เวลากินข้าวอย่าว่าอย่างนั้น
ดาโยงหัน
เราบ่ไม่ให้กับเขาเขากินนะพี่
กูด่าแล้วหัน
บ่แม่นว่าเลี้ยงเป็กเดียวเนี่ย
มันสิยากกว่าเต้าแล้ว
ว่าไอ้ตีมันไม่มีปานที่คิ้ว
ก็ใส่มาอีกแบนหนึงเลยมึง
ดูดูไอ้
แบนเดี๋ยวพาไปไหนก็บ่รู้ว่าเขาซื้อแบนมาแบนหนึง
บ่ฮู้จังแล้ว
ผมเป็นผู้เปิด
ด่าในด่าในรถแล้ว
มันทำจวนให้มึงด้วย
แล้วพี่ตีบ่อยู่เด้กูว่าเนี่ย
ดูนะ
ว่าผมเอาหัวเป็นประกันแต่ว่าโตบ่เกี่ยวอยากสิถีบลงรถ
ตามรถเลย
เขา
วิธีการกินปลาต้ม
เอาบ่ฟัง
ต้องทำการตักแล้วก็ห่อด้วยข้าวเหนียวนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับแล้วก็การ
เมื่อกี้เสียเงินอันค่าบัตรอีออนหกร้อยจมไม่จ่ายบัตรที่แบบนี้คือว่าจมวะ
นี่ครับนี่คือการโรยหน้าครับ
จม แม่จมแม่
ก็มาจากนี้ก็
ไว้ฝั่งนู้นบ้าง
เอาอีกวิน
ก็ได้ร้อยห้าสิบก็เป็นแบบ
เอาเดี๋ยวตังปลามาอีกเดี๋ยวพินมองหน้า
โอ้โหตรงเดียว
ไม่ได้ยืดไหนข้าวเหนียวพี่
ข้าวเหนียวใหม่
อันนี้ข้าวเหนียวครับ
ยังไม่ไหม้
ไม่ข้าวเหนียวไหม้พือเปล่า
ข้าวยังไม่
ไม่
ไม่ทอดเลย
มันยังไม่ได้จุกดีนี่หมู
ข้าวเหนียวใหม่
อ๋อไม่
ข้าวใหม่ข้าวใหม่
ทำไมเวลาข้าวเหนียว
ปลาไม่มัน
ข้าวเหนียว
อ่ะใหญ่ว่า
ไม่รู้เรื่องอะไรนี่
ใหญ่ว่าอย่าง
ชิมไหม
เออข้าวข้าวเหนียวก็ได้ มันพุ่งแก่มึงแล้วรู้
หมูตั้งจนยอม
ไอเทนกับหมูบุมไปไหนวะ
ปลาส้มบ้านใด
ไม่รู้พี่หาย
ฮะ
น่าจะ
เดี๋ยว
กลับแล้วกลับ
ไปไหนกันวะสองคน
ทำไมเขาชอบนั่งใกล้กันอ่ะ
กลับแล้วกลับแล้ว
ถ้าไม่จ่าเจกแกไม่ยกขึ้น
ต้องมีพลังงานบางอย่าง
พี่เจตอยู่บกนู่นพี่บ้า
เอออะไรวะ
แกทำงานอยู่พี่กวนแกตั้งก็
มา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 
เฮ้ยใครใครจะเอาเบี้ยเลี้ยงมั่งเย็นนี้
ไม่เอาครับผม
ไม่ไม่
ไม่พ่อผมได้แล้ว
เออใช่ไงทหารใครจะเอาเบี้ยเลี้ยงมั่งเย็น
เอาทุกคนนะ
เออถ้าเอาทุบหมูตั้งให้กูหน่อยหมดนี่เลย
เรามาซื้อทำกับข้าวนี่แหละ
โอ้มึงใจปอกกินเวียนเนี่ยมึง
ยังไม่ทำเลยเบี้ยเลี้ยงเอง
มึงช่วยเดี๋ยว
ออกบ้านในมือเลี้ยงออกรีบป่ะ
เดี๋ยวจ่า
โอ้โหพี่บาวมากย่ำใจใจมัน
โอ้ไปไปได้เงินมาแล้ว
อืมเงินเยอะน้ำละ
พี่ตั้ง
ทุ่มแล้วจะโม่โม่
เดี๋ยวมายังผม
ถ้าเขากินเราต่อกันแล้วเท่านั้นแหละไม่ได้กินไม่ได้ไม่ได้
หันหน้าไปนู่น
อันนี้บอกว่าถือว่า
เดี๋ยวมานี่อามนั่งข้างหน้าเอง
มันก็ไม่สุกเหมือนเดิมนี่หว่า
เอ้ยน้ำไม่ได้อาบพี่เหม็นสาบเว้ย
ไม่เป็นไรพี่ผมแยกไม่ออกว่ากินพี่ตั้งหรือกินพี่ตอนนี้
ไม่พี่ไม่ได้อาบน้ำ
เพราะผมก็ไม่ได้อาบกัน
ถึงไหมฟิน
ถึงครับ มือยาว
อะไรวะ
ฮะมึงพูดดีๆเมื่อกี้จ่าเจถามว่าอะไรจ่าเจถามว่าอะไรหมายถึงอะไร
อยู่ที่หมอไม่ใช่เหรอ
พี่ก็ดูคนสั่งให้มันใส่ก่อนดิพี่เพราะหมวกนี้ผู้กองสั่งแล้วว่าห้ามใส่
โอเค
หมวกนี้ผู้กองสั่งแล้วว่าห้ามใส่
มันคือหมวกอะไรเล็กกูล่า
ถึงหมวก ถึงหมวกนี้มันกันในนู้นได้
หมวกเล็กกูล่า
หมวกนี้มันกันในนู้นได้
กันอะไร
กันความโง่อะไรเข้าสมองเขาที่เขาใส่ตอนนี้เนี่ย
นี่เดี๋ยวปลาร้าเพียบเลยเอาละ
เนี่ยที่เก็บกระเป๋าตังค์
เฮ้ยจ่าพูดเล่นเอาเลยกินนะ
ไม่เดี๋ยวจะไม่พอ
ผมเลิกกินปลาร้าแล้ววันจ่า
อ๋อกดนาได้หมดราคาเลย
ไม่จ่าเลิกกินปลาร้า
เออ
สุดยอดกับเขาเลย
กระดุงกระเดะไม่กินปลาลงปลาร้า
โอ้ยมีแบบนี้ซุ่มมือกูเป็นหมูพอดีว่ะ
ถ้าเรื่องแบบนี้ผมก็ตายนะพี่
นี่มัน ไม่มีหมูเลยนี่
อันนี้มันงบส่วนตัวนะไม่งบหลวงนะพี่
เดี๋ยวประเด็นเดี๋ยวหมูให้ก่อน
ว่ามันซื้อก็ซื้ออยู่นะผงชูรสน้ำปลานี่ก็ได้ซื้ออยู่นะ
เออขันซื้อมาบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเลย
เออนั่นแหละนั่นกับพี่ก็เดียวให้กินเลย
หมูทำหมูทำแต่น้ำหมูกินน้ำ
ไอ้เว้นเอาน้ำตักให้หมดดิ
กี่ตัวแล้วพี่กันแล้ว
เต็มตู้เย็นอยู่
เฮ็ดยังกันเอ๊ะเฮ็ดยังกิน
ไปล้าง
บอกท่านผู้ชมนะ
ยี่สิบตัวถึงไหม
นี่เป็นเนื้อเลย
เจ็ดแปดตัวเนี่ย
เฮ็ดยังกินผัดเผ็ดบ่
นี่ไอ้บ่าวอยู่พอดีไอ้บ่าวจัดการ
ทำอะไร
เหมือนเดิมเหมือนวันนั้น
ขอเห็บเนื้องครับ
เออ
วันนี้คนเยอะ
ถ้าลาบไม่ได้พี่
วันนี้คนเยอะไหมต
เออเหมือนกันแหละ
มือมันนั้นนะโอ้โห ผมกินข้าวสามจานน่ะ
เอากล้อง
ได้เบิ้ลทุกคนไม่มีใครไม่เบิ้ล
สีมาทานโคตรอร่อย
ท้องหนักบ่หมุนเอง
ชูรสไม่ได้ใส่สักแอะเลย
กัน
แน่นอนวะ
กันสั่นสะเทือน
กันสะเทือน
พี่ว่าจะบาทเนี่ย
วันนี้มันมันไม่เหมือนเดิมนะ
พี่ว่าจะบาท
โคตรอร่อยนะจริงไข่แดงไข่แดงใส่กับแป้งกะเพราอ่ะผัดแห้งๆอ่ะ
ตอนนี้มันลดราคาเหลือแปดพัน
ผัดแลนใบกะเพราสุดยอดเลย
บอกไม่ให้พี่ยืมก้อนจะใส่อันนี้นะ
เนี่ยเอออย่าลืมเตือนพี่ด้วยนะเอาแรงแม่พ่อด้วยตัว
ปัดกระเป๋าเล่น
จริงโคตรอร่อยอ่ะ
อืมคนละสองจานสามจานนะยังมูโจก็ไม่ค่อยกินข้าว
วีมูหมูโจตำเครื่องเอานะ
แบบนี้แบบนี้ข้าวไม่สุกก็หมดแบบนี้ฝีมือโมโจเนี่ย
ไอ้บ่าวไปไหนเอ้
ขึ้นข้าวเหนียว
ไปไหนวะ
บนสุกเหมือนหน่อย
อันนี้ก็บ่สุกนี่เหมือนคือเก่าเดี๋ยวบ่โดนละ
จบรายการจบรายการนะ
จุ๊บดิ
จบรายการ
จุ๊บดิครับจุ๊บดิ
ครับ
จุ๊บจุ๊บ
ครับอะไร
จบรายการจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บผมบูมไหม
เอาหันไปหันไป
บูมย้ายมาอยู่นี่แล้วเนาะ
อ่ะ
บุ้มบุ้มไม่ได้
บูม
จ้า
ย้ายมาอยู่นี่แล้ว
เขาวางแผนกันพี่เขาวางแผนกันจะตลบหลังผมสองคน
ย้ายน้องไปนู่นก่อนนะ
รอยผมออนสดเลยเดี๋ยวผมไม่ออน
ไปนู่นก่อนนะ
ไปไหนล่ะ
ไปอำเภอ